อสังหาง่ายๆกับเมชนกับค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์ไอเดียเกี่ยวกับการตั้งราคาที่นายหน้าทั่วไปไม่รู้ มาดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆคิดว่าการตั้งราคาเกิดจากใครเป็นคนตั้งคะ ใช่เจ้าของหรือเปล่า แล้วเจ้าของคิดจากอะไร คงจะเคยเจอกันใช่ไหมคะว่าเจ้าของมักจะบอกว่าราคาที่ตั้งเกิดจากราคาที่ซื้อมาบวกตกแต่งผ้าม่านแอร์หรือการต่อเติมไป คิดว่าสิ่งนั้นถูกต้องไหมคะ คำตอบคือไม่ถูกเนาะราคาที่ถูกต้องที่จะทำให้ทรัพย์นั้นๆขายได้ คือราคาตลาด แล้วราคาตลาดคืออะไร วันนี้เมย์มีคำตอบนะคะ ราคาตลาดคือ ราคาที่เกิดจากทรัพย์ประเภทเดียวกันในย่านบริเวณใกล้เคียงกัน และขายไปได้ในช่วงเวลาที่ไม่นานมากนัก อาจจะอยู่ในช่วง 6 เดือนหรือไม่เกินปีหนึ่งเราเอาทรัพย์ตัวนั้นค่ะมาเป็นเกณฑ์ เกณฑ์ตัวที่ว่าเนี่ยเราไม่ใช่เป็นราคาเดียวกับเขานะคะ เราต้องดูถึงจุดด้อย หรือข้อดีของเราด้วยว่าข้อดีของเรามีอะไร ยกตัวอย่างเช่นทำเลเราดีกว่าไม่เข้าซอย หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ ถ้าเกิดว่าสิ่งแวดล้อมเราเป็นซอยเล็ก หรือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เพื่อนบ้านดูไม่ค่อยน่ารัก เราอาจจะต้อง drop ราคาลงไปเพื่อให้บ้านหลังนั้นขายได้ ทีนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าราคาเป็นส่วนสำคัญของการตั้งขาย อยากมีรายได้เป็นร้อยเป็นล้านอย่างนี้นะคะ ก็ต้องดูที่ราคาเป็นหลักเลย